น้องเอ๋ยทุกคนมาทำไอติมที่บ้านทำเองนะคะวันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะคะคุณพ่อไปทำงานนะคะ แต่น้องเอ๋ยอยู่กับแม่คนเดียวนะคะมีอยู่กับสองคน
อ๋อสองคนวันนี้น้องเอ้ยมาทำอะไรลูกจะชวนเพื่อนๆมาทำไอติมใช่ไหมคะทำกินเองใช่ไหมคะ
แล้วก็มีน้ำแบบซี่
อืม
นี่ด้วยนะคะพร้อมไอติมแล้วก็มีพร้อมไอติมแล้วก็มี
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยโอเคไหมคะ อันนี้น้องเอ้ยจะเทน้ำแดงใช่ไหมคะอ่ะหนูเทเลยลูกน้องเทเลยอ่ะเทไปเดี๋ยวแม่อ่ะเดี๋ยวแม่
ไหนอะ
ก็เดี๋ยวแม่เทให้อ่ะน้องเอ้ยคนลูกอ่ะ
เทเลย เหมือนชิม
โอเค น้องเอ้ยคนเลย
เฮ้ยขอกินได้ไหมดูรสชาติอะไรเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวแม่คนให้
หนูคนให้มา
อ่ะโอเค
คนเอาวี
อ่ะคนคน คนชิมสิชิมสิเป็นไงรสชาติเป็นไงคะ หวานยัง
มาแล้ว
อ่าโอเค อ่า ชิมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคอ่ะปิดฝาเดี๋ยวน้องเอ๋ย อ่ะน้องเอ๋ยเทใส่บล็อกอันนี้ได้เลยค่ะลูก นี่อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคเทอันนี้ค่อยๆเทค่ะค่อยๆเท
โอ๊ยแป๊บนึงนี่หล่น
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้หล่น อ่ะ เทอ่ะน้องเอ๋ยค่อยๆเท
โอ้ย
โอเค ต่อไปอันนี้ค่ะ เทให้ครบเลย อ่าอันนี้ด้วยค่ะน้องเอ๋ยเทน้องเอ๋ยค่อยๆเท โอเค อันนี้ค่ะ อืม
ไม่ต้องหกแล้วนะ
อ่าเรียบร้อยใส่ฝาได้เลยค่ะ หูล้นไปไหมลูก ไม่เป็นไร
ลงไป
โอเค น้องเอ๋ยน้ำแดงอันนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปอันนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
น้องจะทำลูก
ได้ได้ได้ นี่
อันนี้นะ
เป็นอะไรมีตัวมีรูปอะไรมั่งเดี๋ยวบอกเพื่อนๆด้วย
มี นี่ตัวอะไร
ไหนแม่ดูสิ ตัวการ์ตูน
กระต่ายวัว
วัว
แตงโมไอดิมกระต่าย
โอเคเดี๋ยวน้องเอ้ยจะใส่เป็นนมเย็นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่อ่ะนม
เเชิญตรงไหน
นมเย็นบีบเลยลูก บีบอีกค่ะบีบอีก บีบอีกเลย บีบอีก น้ำนมมันจะหมด <laughs> โอเค พอแล้วเดี๋ยวจะหวานไปนะ โอ้
โอ้ย
น้องเอ๋ยก็คนได้เลยลูก
ขอชิมนมได้ไหมคะ
น้องเอ๋ยคน ชิมชิม เป็นไงบ้างอร่อยเหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
อร่อย รสชาติ
คนคนคนนี่เป็นนมเย็นแล้ว เป็นนมเย็นแล้ว
ขอลองชิมได้ไหมคะ อร่อยอ่ะ ชาเย็นเลย
ชาเย็นเหรอมันเป็นนมเย็นลูก
โอ้โห จากนั้น นี่สีแล้วนะนี่สีอะไรสีชมพูสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีเขียวสีฟ้า
โอเค น้องเอ๋ยก็ค่อยๆแป๊บนึงนะลูกน้องเอ๋ยก็ค่อยๆเทลงไปในบล็อกนะคะ ค่อยๆเท
น้องเสียไหน
อันนี้ได้เลยค่ะ ได้ไหมได้ไหม ชืบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดค่ะ ชืบ ชืบอุ้ยล้นไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบผ้ามา เพื่อนๆค่ะ เทเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทำไงต่อคะ
เอาไปแช่ที่มันไม่ใช่
อันนี้หนูใส่หรือยังใส่ไม้ค่ะ ใส่ไม้เลย ดูซิว่าไม้เป็นของอันไหนบ้างนะ ใส่ใบไม้ไปเลยชุบ ชุบ ใส่เลยลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยทำเดี๋ยวช่วยกันทำ
โอ้โห หนูเอาหัวใจ
อาจจะเละเทะไปหน่อยนะคะ <laughs> ช่วยกันทำ ชึบ กึบ อึบ ใส่ชึบโอเคแล้วก็ฝาปิดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะฝาปิด
ใช่ค่ะ ฝาต้องปิด
เดี๋ยว
โอ้ย
ฝาปิด อีกอันนึงฝาปิด
โอเคอ่ะหนูคืออันนี้
เดี๋ยวค่ะลูกแป๊บนึงนะคะ ฝาปิด
เพื่อนๆคะหนูทำไอติมเสร็จแล้วนะคะนี่ ทำมัน นี่น้องพิงทำอันนี้น้องทำอันนี้ น้องทำนี้นะคะ
น้องเอ๋ยทำคนเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ช่องฟิตกันนะคะแล้วเอาไว้เสร็จแล้วแช่ช่องฟิตเสร็จแล้วแล้วค่อยมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟิตกันเลย น้องเอ๋ยก็ได้เอาไอติมที่ทำเองมาแช่ช่องฟิตแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ